เขา
โอ้
ไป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 
ชาวบ้านไม่แจ้งนี่ก็ไม่สู้เขา
ตามมาตามมาตามมา
ยกล้อล้อ นี่คันนี้ยกล้อโคตรดีอ่ะ ดูดิ
นี่ที่ยกใช่ไหมวะเฮ้ยไม่ใช่ที่ยกอ่ะอุ้ยเกือบโดน
แก๊งเด็กแว้นป่วนเมือง
แก๊งเด็กเป็นปุ่มไอ้เหี้ย
ไปไปไป
แก๊งไชนีส
แก๊งไชนีส
เราไปภูเขาลูกนู้นได้ไหม
แก๊งไชนีสยึดแฮก
เนี่ย
ไม่ยุดเลยเราไม่ยุดเลยเดี๋ยวโดนแบน
เฮ้ยกระโดดขึ้นหลังรถกระบะดิกระโดดขึ้นหลังกระบะดิ
แจ้งเบาะแสครับไอ้สองคนเนี่ยมันใช้แฮกครับ PM
ชิบหาย
อยู่หน้าผมเลยครับผมตามไปแคป
วาง proximity ใหม่ไว้
ขนาดเมื่อกี้กันเต้จะเดินเต้บล็อกเนี่ยโปร
วาง proximity ใหม่ไว้
ผมตามไปแคปรูป
แพงว่ะ โปรแม่งแพงดีว่ะ
วางไง proximity ใหม่ไว้
ตามไปแคปรูปมาก่อนครับตอนนี้ไอ้สองคนนี้มันใช้แฮกครับ
เฮ้ยรอ ด้วยก็ได้รอด้วยก็ได้
วู้โอ้โห
เอาเหี้ยไม่ขึ้นสัตว์
อะไรรถไม่แรงแซงได้ยังไง
เอื้อ
ธรรมดาแต่ว่าโดน
เนี่ยแป๊บเดียวรถไม่จะพังละไอ้เหี้ยแป๊บเดียวรถไม่จะพังละ
แน่ ลูกเนี่ย ลูกไหนอะลูกไหนดีมีไหม
อ๋อภูเขาเนี่ยก็ขึ้นได
ไหนก็ได้ขอแม่ง้ ลมไม่น้อยอะ อะไรก็ได้ขอแม่งลมน้อยๆอะรถไม่จะพังละ
ฟุ ทางนี้ไหมทางนี้ไหมมาดิมาดิมา
เฮ้ย อันนี้มันสูงกันนะฝั่งนู้นอ่ะไม่ฝั่งนู้นมันสูงกว่าป่าวะนะฝั่งนู้นอ่ะนะ
รถไม่ควันขึ้นละ
กับพวกเขาลูกแล้วไปจิกะนั่น
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาลงนี่แหละ
รถแม่งควันขึ้นเลยไอ้เหี้ย
นี่มันไต่ยาก คาเมนไรดา
โอ้
ไม่เลยเด้ออ๋อขับ
มามามา
อีพ็อป
มา
ขับอีพ็อปขึ้นแม่งเลย
โอ้โหแสงอาทิตย์สาดส่อง
เนี่ยเราต้องขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ย
ร้อนฉาไปแล้วจังหวะนี้
ได้เหรอ ไหวเหรอ
เอาเดี๋ยวเอาเลย
โอ้ยที่
เอาดีเอาดี
ไปครับผม
เอาดีเอาดีเอาดี
<laughs> เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอาไป
เอาดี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 
โอ้โหนี่
อะไรเนี่ย
เอาดีโอ้โห
โอ้โห
กูรอด
ไม่ไหววะ
เวละ
กูรอดเว้ย
โอ้โหแสงอาทิตย์ดู
เวละ
ร้อนหน้าเลย
ไป
ไหวปะวะ
ไป
เฮ้ยเอาทางนี้จริงวะทางนี้จริงวะ
ต้องไหวดิวะ
ไป
เฮ้ยเอาว่ะห้องนี้มันเฮ้ยเอาว่ะ
ไป
ใจเองมันได้
ไปม้วนครับจังหวะหนึ่ง
ใจมันได้ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ย
เดี๋ยว
โอ้โหไหล
แตกหนึ่งครับผม
เหี้ย
เฮ้ยม่อนวะม่อน
แตกหนึ่ง
เอาวะ
วะม่อนวะม่อนวะ
ไหลเรียบร้อย
ไป
ไหล
เฮ้ยจริงมันมีทางดี
รอด้วย
มันมีทางดีๆขึ้นอยู่นะเว้ย
เรื่องจริงแม่งไม่รอดหรอก
ไม่รอดรอดรอด
มันเชื่อมัน มันมีทางที่มันดีกว่านี้ขึ้นนะ
เฮ้ย
บ่มีก็ลูกเนี่ยน่าจะบ่มี
ไป คอมเมนต์ไรเดอร์
นี่มีกะหลายคนนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะเนาะนี่เข้าไป
ไหนวะ
นี่เข้าไปหรอหน้าเนี่ยเนาะ
นี่วะ
เนี่ยเดี๋ยว
นี่ข้างบนเนี่ย
แต่ละแต่เราจะไปทางนี้แหละเพราะว่าเรามันนักเลง
นักเลงกระบะซิง
เส้นทาง <laughs> เส้นทางของนักใช้แฮก
โอ้ควันขึ้นเลยว่ะขนาดนั้นอะ
นักแจก
ไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ย
ไดเกียวโฟที
รถที่ดำ
ผีป่ะ
นี่ว่ะ
ผีอยู่เขานี้ป่ะ
เปลี่ยนเลยนะ
ผีอยู่เขานี้ป่ะ ผีอยู่เขานี้ป่ะ
ไหน
เอ้ยมีผู้หญิงอะนะ
ตอนตีสอง เออตีสองอะ เหี้ยตีสองดีสัตว์
ไอ้ที่สองเนี่ย
ชีวิตจริงก็ตีสองไอ้เหี้ยชีวิตจริงก็ตีสอง
หลอนแล้วว่ะจังหวะเนี้ย
กูเริ่มหลอนแล้วไอ้เหี้ย
เริ่มหลอนละ กลัวเงา
กูเริ่มหลอนแล้ว
อุ้ยอุ้ยสวยว่ะสวยว่ะขึ้นมาถ่ายรูปแป๊บนึง
ตัวเองตามมาทำร้ายแล้ว
เออขึ้นไปถ่ายรูปเร็วๆที่แสงหมดเดี๋ยวแสงหมด
เซลฟี่ดิ สวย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 
เฮียรถควันขึ้นถ่ายรูปไม่สวย
เอาลูกนี่เมื่อกี้นี่มันจะบะไม่เนาะ
ไม่นะ
ก็เมื่อกี้เรามาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ละ
โอ้โหเนี่ยมันเส้นทางลูกผู้ชาย
ไปจอดรถตรงไหนดีวะ
มันต้องมีพาร์ทพังกันบ้าง
เดี๋ยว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 
เนี่ย
จอดเรียงจอดเรียงจอดเรียงจอดเองเออจอดเนี้ย
โอ้โหสวยอะ
เฮ้ยขอเฮ้ยเอาผมไว้ตรงกลางเอารถผมไว้ตรงกลางรถผมยี่ห้อปัง
โอ้ว้าว อ่า
ออกเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
นี่มัน
ไปรถแรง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 
รถแรงเงี้ยควันขึ้น ปา
เฟรมแคบหรือบะแคบหน้าจอหรือ บะ
จัดไปยืนเลี้ยงเลยยืนเลี้ยงเลยเออยืนเลี้ยงยืนเลี้ยง
ถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เออ โอ้โห
นี่ใส่หมวกนี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า
แคปก่อนแคปก่อน
มา เอาเปลี่ยนทำเยี่ย
หายไปแล้ว <laughs> มาทำอะไรกันนะครับพวกนายทำอะไรกัน
พี่กันนี้อยู่แล้ว
ยอมแล้วครับยอมแล้ว
อ่า
เดี๋ยวแล้ว
ตามผม
แล้วมือห้ากระดิกบ้าน
ออบเจกต์ไหนวะจำไม่ได้วะ
นายเป็นอะไรนายดีด
มือห้ามากระดิกแอะ
นายดีดอย่างนั้นเหรอ
มีทีเลย ชลี
<laughs> อ๋อคนละอันกัน
เดี๋ยว
อันนี้
คนละอันกันไม่ใช่อันเดียวกัน
เรียอะไรวะ
การนายนี่คือหลอนแล้วไปยังไง
อ๋อเต้นเต้นเต้น
objective เนี่ย
ยิงจะตายให้ได้เลยว่างั้น
สปายนี่ไงปา
ไป
เอาใครหลุดวะโอ้โหใช่หน้าหลุดวะ
นี่เขา
หยุดแหวน
ใช้นี่ใช้นี่เน็ตกากว่ะ
ใช้งาน เหี้ยใช้นี่เน็ตกากแปะลง
ไหนต่อไหนต่อไหนต่อ ไหนต่อไหนต่อ
ไหนต่อ ลูกนู้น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 อะ
ลูกน้องมันมีทางขึ้นมามามาตามมา
น่ากลัวว่ะ ทางลงของมึงน่ากลัวมากเห็นแม่
เส้นทางลูกผู้ชาย
มันมีพาดพังกันบางเหี้ยเหี้ยจะล้มจะล้มจะล้ม
เฟรมรุดบะเฟรม
ช่วยกูด้วย
ไหนวะ ไหนวะ
ไข่แตก
เอาตาย <laughs> ตายเหรอ โอ้โหมีคนเดียวที่รอด
มันลงข้างๆไม่มันลงข้างๆอ่ะมันลงมาข้างๆอ่ะ
มีคนเดียวที่รอดผู้กล้าเท่านั้น
ใครก็ได้มารับที
ถึงจะถึงตีนเขาได้
รถไม่อยู่ รถไม่อยู่ข้างบน
คือภูเขาอาคินะ
ช่วยด้วยรถอยู่ข้างบน ช่วยด้วยรถอยู่ข้างบน
อุ้ย
อ้าวอีกคนหลุดอีกคนหลุดเหรอ
แตกสัตว์เอ้ย